มันก็เลยกลับไปทดแทนอยู่บ่เซาบัดนี้ทั้งที่มันยุบลงแล้ว เราจะเฮ็ดให้มันได้ มันบ่หิวแต่เราแบบรู้สึกว่ารู้สึกผิดที่บ่กินข้าว ต้องหาแนวไปเติมท้อง สั่งแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ปักหมุดอยู่ที่มาร์กนะคะนี่ แต่ว่ากาแฟอยู่ที่ตะกร้าที่2ที่3นะคะ กาแฟ แต่มาร์กอยู่ตะกร้าที่1ขั้นดัง ตกแท้ๆแล้วก็ขั้นดัง นี่มาแล้ว นี่นะคะหนึ่ง ชงให้แบบน้ำประมาณนี้เลยเด้น้ำเกือบเต็มเลยนะ วันนี้เวลาเขาตีฟองขึ้นมันก็จะขึ้น ชนแก้วค่ะ ชนแก้วค่ะน้องแหม่มชนแก้วค่ะ เด็กน้อยนอนเบิดเลยนะพ่อ พ่อ เด็กเบบีเจ้านอนเบิดทุกตัว
ฉันเปิด
นอนอยู่ทางไก่ไว้ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาร์กหน้า มาร์กแบบใดวะตี แป๊บนึงนะ โอเคมาแล้วตรงนี้ รอสบู่ค่ะเดี๋ยวเมื่อนี้แหละว่าสิถามสบู่แล้วสบู่ได้ไป นี่นะคะกาแฟเราแบบอลังการแบบนี้เยอะแบบนี้ เห็นปะ นี่ไง ใส่ location ไว้ทั้งหลังค่ะ ฝากเอาไว้ทั้งหลังค่ะ นี่ก็ได้ นี่ไงคะ ดูดี เดี๋ยวมาร์กหน้าก่อนนะคะ มาร์กผู้ใดถามว่า หลอดหนึ่งใช้ได้กี่ครั้งใช้ได้10 ครั้งนะคะ10 ครั้งขึ้นไปคิดว่าขึ้นไปนั่นแหละ ปกติแล้วเมื่อวานนี้ก็ต้องมาร์กแต่แบบเดี๋ยวนี้มาร์กไม่มี pattern ในการมาร์กเลยบีบออกมาจะเป็นแบบนี้จะเป็นเนื้อวิปเหมือนเนื้อครีมวิปครีมอ่ะ แล้วมีทองคำอยู่ในนี่ผสมเบิดเลย ที่มองเห็นอยู่ตรงนี้ระยิบระยับระยิบระยับนี่คือทองคำเลยค่ะ นี่ เราเฮาอุ่นเนื้อมากนิดนึง แต่เนื้อเขาอะขนาดไม่ได้เก็บใส่ตู้เย็นก็มีความเย็น ไม่ได้ร้อนตามอุณหภูมิห้องหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนี่คือทองคำบริสุทธิ์แท้ๆถ้านั้นมันจะร้อนตามอุณหภูมิห้อง นี่ ทายังมีแบบ เป็นที่แบบเป็นเนื้อที่มีความแบบปกติอะ ทองคำก็เป็นแร่ธาตุเนาะนี่เห็นปะ มันไม่มีปัญหาเขาปาดไปตรงนั้นเลย นี่ใครหน้าเล็กกว่าแม่อุ้มอาจจะพอดีหน้า แต่แม่อุ้ม ก็อยู่ในปริมาณที่แบบ จะไปทางใหญ่บ่นะ พื้นที่ของใบหน้าเยอะ นี่เราปาดมาถึงกรอบหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อความยกกระชับ ได้ความเต่งตึงขาวใสนะคะยกกระชับ รูขุมขนกระชับนี่มองนี้มีรูขุมขนมันบอนี่ส่วนหลายทุกคนจะมีปัญหารูขุมขนตรงนี้นี่ ความหย่อนคล้อยของแก้มของรูขุมขน ขาวใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ จิ้มได้เลยเด้อมาร์ค ตอนนี้เราจัดโปรอยู่ที่2หลอด690นะคะเปิดพารามาที่หลอดละ490นะคะ490เด้อ อย่าไปวัดใส่โปรฮาโลวีนนะโปรฮาโลวีนมันคือโปรพิเศษไง แต่ตอนเนี้ย เราก็ถือว่า special แล้วนะมีพิเศษแล้วนะเนี่ย นี่ มาร์คให้เห็นเลยค่ะ
ทำงานประจำไปด้วยครับแล้วก็
ก็ได้เกือบเบิดเยอะที่บีบเมื่อกี้แต่ว่าบ่สุดต้องบีบอีก มันบางไป แล้วแต่เลยค่ะบ่มี pattern ในการมาร์กสำหรับใครชอบบางชอบหนาแล้วแต่เปิดมาแต่มันจะมีฟอยล์ข้างในอยู่นะคะ นี่เราบีบประมาณนี้ ยุ่มคิดว่าได้มากกว่า10 ถึง 15 ครั้งในแนวเนี่ย2 หลอดอะได้เดือนหนึ่งอะ คู่เนี้ยโปรแพ็คคู่ตอนนี้ได้เดือนหนึ่งอะ690อะ จิ้มได้เลยนะคะพาราอยู่ที่690นะ ได้เดือนหนึ่ง แต่สำหรับใครที่โชคดีทันช่วงที่จัดโปรฮาโลวีนก็คือได้ตุนกันเยอะอันนั้นก็คือ ผู้ใดจะมาจิ้มช่วงนี้มันบ่ล่ะเขาก็ไปเอาช่วงจัดโปรไว้เยอะๆบอกแล้วว่าช่วงจัดโปรเอาไว้เยอะๆนะคะ แต่สำหรับตัวแทนหน้าจิ้มนะ ใครที่จะแบบ หมูไก่เคียงสื่อว่าท่าน <laughs> เขาก็ปล่อยพารากันที่490นะคะ490นะ1 หลอดคือ490แต่ว่า2 หลอดตอนนี้690นะคะ นุ่มเน้นที่บริเวณรอบปากเพราะมีสิวเซียนขึ้น คุณตุ้มรักคุณจะมาใช้ฉัน ที่เพจคุณขายกุนเชียงไม่ได้นะ ที่ช่องคุณอะ
เป็นหยัง
ไม่เข้าแล้วนะไม่จ่าย คุณไม่ได้จ่ายฉันเนี่ย
ข้อง่วงหลายขึ้น บ่สามารถเฮ็ดให้ได้
นี่นะคะเป็นไง
สวย
สวยอย่าง มากหนาเลยเกิดงามบ่
อืม
มากหนาจะซื้อกันงามบ่
ถูก
มากมาถึงนี่นะคะไม่ได้ถึงคอ แต่ล้างหน้าด้วยสบู่อุ้มรักแล้วไปล้างมือต่อ เจ้าก็หลายสเต็ปย่างเลยยายจักถ้าฝากมือก็ไปล้างได้ก็ฝากก่อนนะ
ตัดซื้อถังขยะ
ตัดมือเหรอ
สภา
เรียบร้อย ชีวิตทุลักทุเลอยู่ในแต่ละมื้อ ชีวิตทุลักทุเลจริงๆในแต่ละวันนะคะ เสียงฝนหรือเสียงเขาจะเอาเหตุงาน เขาจะเหตุงาน ใช่ไหม เสียงฝนลิ่นพี่น้อง วายซักผ้าได้ไหมเนี่ยไม่ได้แน่ๆเลย อาการนี้ ซักไม่ได้แน่นอนเพราะตัวนั้นก็ตากยังไม่เสร็จ เรียน เซตอันนี้ก็บ่ได้เนาะ หายซ้ำบ่นี่แม่ เซตหน้าจอก็บ่ได้หายจ่อย เข้าจอเข้าใจมาค่ะ ขึ้นหนึ่งจอมา ตะกร้าที่ปักหมุดนะคะมาร์คทองคำนะคะ ซื้อเครื่องอบค่ะสบายเลย อันนี้มันก็มีปั่นแห้งอบแห้งอยู่นะเนี่ยในเครื่องเนี่ย แต่ว่าไม่รู้จะแห้งเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ไม่ตุ่มก็กินกาแฟที่เบิร์แล้วขอยังไม่ได้กินหอกาแฟไปหลายเลย สวัสดีพี่ยองค่ะสวัสดีนะคะ มามาร์กหน้าใครมาร์กแล้ว ใครมาร์กแล้ว มามาร์กหน้ากินกาแฟด้วยกันเลยพูดคุยกันนะคะ กำลังโตค่ะแม่กำลังลิ้นเลย ชนแก้วค่ะแม่กุ้ง ชนแก้วนะคะ เข้าจอเข้าใจมาเร็ว จิ้มได้เด้อผู้ใดสิจิ้มมาก วันนี้อากาศน่านอนแมนค่ะ บ่มีเวียกคือนอนเล่นอย่างเดียวเลยคันบ่มีเวียกเลยนี่
ฝนมาแล้ว
มาจากมือบ่เนี่ย
น่าจะซอง แค่นี้เบิดเหมือนคิดว่าตกแบบ
อีแซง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 ที่เบิดมือแล้วดิ
อืม มันไกลขึ้นแล้วเนาะยอมความกดอากาศต่ำเนาะ
ขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้าได้เลยเด้อ บ้านเฮาเริ่มเบื่อแล้วแดดเริ่มออก มาพี่เริ่มสิไหลมาพี่ตีเนาะ
อืม
กทมเพิ่งจะมานะเมื่อวานยังแดดออกอยู่ มาร์กได้เลยนะคะมาร์กหน้าขาวใส ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้มาร์กทองคำอุ้มรักนี่นะ signature ของข่อยนะใส่ชุดนอนลงมามาร์กหน้ากินกาแฟอะไรสด คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้ามาได้เลยค่ะ2หลอด690นะคะ2หลอด690เด้อ ตอนนี้พาราอยู่ที่690 1หลอด490นะคะ กาแฟก็ตะกร้าละ2กระสอบ310 310 บาทนะคะ มา เมื่อวานกับมื้อนี้สมุทรปราการบ่ตก แม่นบ่ แสดงว่ายังบ่ไปบ่แม่อันนี้เริ่มลิ้นนะเริ่มปอกแป๊กปอกแป๊ก655อ้าวเหรอได้พาราดีใช่ไหมคะวันนี้ แสดงว่า TikTok ก็จัด flash sale ให้นะวันนี้หรือคูปองของใคร ของแต่ละ user นั้นๆใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณยืนยันตะกร้ามาได้เลยขอบคุณนะคะ พี่จะเปิดมาร์กหลอดที่2ว้าว จักเทือแล้วพี่ย่องก็จะเปิดหลอดที่2แล้ว แสดงว่าพี่ยองมาร์กบ่อย หน้าดีขึ้นไหมคะพี่ยอง พี่เริ่มใช้หลอดที่3แล้วจ้าวันนี้ เป็นยังไงคะผิวหน้าดีขึ้นไหม ปัดเร็วก็แม่อุ้มอ่ะแม่อุ้มหลอดที่3ยังไม่หมดเลยเนี่ย หลอดที่3นั่นนี่ที่เปิดอยู่นี่ มาร์กมา2 เดือนกว่าแล้วเดี๋ยวหลอดที่3จะมาร์กจะได้เยอะอุ้มมาร์กแน่ว่ามาร์กแน่ว่ะก็มาร์กแบบตามที่เห็นนั่นแหละ เวลามันน้อยคุ้มค่ะ จริงค่ะรีบจิ้มไปได้เลย เราไม่ได้เปิดพาราแบบ special แบบ วันฮาโลวีนแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กำลังจะมาร์กตอนนี้อีก ว้าว ตะกร้าที่2ที่3เป็นกาแฟนะคะ กาแฟอุ้มรัก ตะกร้าที่1ที่ปักหมุดคือมาร์คทองคำนะคะ นี่พอมา